ครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาสร้างแบ็คกราวด์ลายไทยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ Pentool นะฮะ สามารถใช้จากเครื่องมือ สร้างวงกลมนี้นะฮะ เรามาลอง ทำกันดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะสร้าง new file ขึ้นมาก่อนนะครับ ไฟล์ new นะฮะ ปกติครับ เอ สี่ Color Mode ก็ ซี เอ็ม วาย เค นะครับ กดโอเคครับ ที่เครื่องมือ Tool นะครับ ผมเลือกใช้วงกลมนะฮะ ครับ ผมเปิด โอเค หมายบรรทัดนะครับ Command R ครับ ตอนนี้เป็นโหมดผมจะเลือกเป็น มิลลิเมตรนะครับ คลิกพื้นที่ว่างครับ กว้างแปด สูงแปด โอเคครับ ค่า default ตอนนี้มี fill สีขาวนะครับ แล้วก็ stroke สีดำ ขนาดอยู่ที่ กว้างแปด สูงแปดนะครับ เลือกใช้ Object Path ครับ เลือก Offset Path ครับ Offset Path เลือกเป็นสาม ลองกด Preview ดูนะฮะโอเค ถูกต้องครับ คลิกโอเคครับ จากนั้นนะครับผมจะ Copy ตัววงกลมตัวนี้นะฮะ ตัวที่อยู่ด้านในสุดนะฮะ ลากขึ้นครับ Copy Command F ลากขึ้นข้างบนกด Shift ด้วยนะครับ สังเกตนะกด Shift ค้างไว้ฮะ ทั้งสี่ด้านนะครับ จับวงกลมที่อยู่ด้านรอบนี้นะฮะ ลงไปอยู่ข้างล่างฮะ Object Align นะฮะ Send to back ครับ ใช้ลูกศรสีขาวนะฮะ อ่า เครื่องมือ Direction Direct Selection Tool นะฮะ ผมซูมเข้าดูใกล้ๆนะครับ อ่านี่ฮะ ผมปาด เลือกสองจุดนี้นะครับ จุดซ้ายแล้วก็จุดขวา ให้เป็นวงกลมทึบนะครับ ด้านบนนี้อ่าโปร่งฮะ เลื่อนเมาส์ลง เลื่อนเมาส์อ่าเลื่อนคีย์บอร์ดนะฮะ ลงมาฮะสองครั้งหนึ่งสอง คีย์บอร์ดอ่าตัวที่เป็นลูกศรครับ ซ้ายขวาบนล่างฮะ ให้เรากดลงมาสองครั้ง และในส่วนหัวนะฮะผมจะ หด handle นะฮะ กดชิปค้างเอาไว้นะครับ ทั้งสองด้านครับ ในส่วนของจุดข้างบนนะฮะ เหมือนกันนะครับ ผมใช้ลูกศรสีขาวอยู่นะครับ ปาดนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไป กดลูกศรบนนะฮะสองครั้งหนึ่งสอง แล้วคราวนี้เรามาดูทางฝั่งซ้ายนะครับ เหมือนกันนะฮะตอนนี้เราจะหด ฝั่งซ้ายนี้เราก็จะใช้ จุดด้านบนกับจุดด้านล่างนะฮะ คลิกจากข้างนอกนะฮะ ลากเข้ามา ก็จะได้ลูก ลูกวงกลมทึบนะครับ ด้านนี้เราก็ต้องหดเข้ามาข้างในใช่ไหมฮะเราก็ต้องกด ลูกศรบนคีย์บอร์ด ทางด้านขวาสองครั้ง ส่วนตรง handle ก็หุบลงมาฮะอย่าลืมกดชิปด้วยนะครับ ทำไมต้องกดชิปอ่าเนี่ยฮะเพราะว่าถ้าเราไม่กดชิปนะฮะบางทีมือเรา อาจจะไม่ตรงนะฮะ อาจจะให้รูปทรงมันเบี้ยวได้นะฮะ เหมือนกันนะฮะด้านนี้ คลิกเลือกให้เป็นจุดทึบนะครับ แล้วขยับไปทางด้านซ้ายสองครั้ง ครับเราก็จะได้อ่า อ่านี่นะฮะ จากวงกลมนะฮะก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับผมเลือกใช้ลูกศรสีดำนะครับ เลือกทั้งสี่มุมเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ใช้คำสั่ง object นะฮะ path ครับ offset path สามเหมือนเดิมนะครับลองพรีวิวดู กดโอเคครับ คลิกพื้นที่ว่างครับ ในส่วนตรงนี้เราจะใช้ทำการ move นะฮะ เช่นตัวนี้นะครับ ผมกดชิปขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ เสร็จแล้วผม ลาก Object ทั้งสองตัวนี้นะฮะ เปิดหน้าต่าง Align นะฮะ ถ้าไม่เจอเข้าไปดูที่ Windows ได้นะฮะ ชิดล่างครับ ผมจะ Command Y ให้ดูนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันฮะ เอาไปข้างนอกเลยก็ได้ครับ เราก็ใช้ลูกศรดำเลือกทั้งสองชิ้นนะฮะ เราจะยึดมุมนี้นะฮะ ก็ต้อง ชิดขวาครับ ชิดซ้ายครับ ส่วนตัวนี้ก็ ยึดตำแหน่งนี้ก็ชิดบน อ่า สังเกตว่าตรงนี้มันจะอยู่ห่างกันสักหน่อยหนึ่ง เราจะขยับ ให้มาชนกันนะฮะ Command Y ดูนะครับ ผมเลือกชิ้นนี้ก่อนนะครับ คลิกลูกศรลงมานะฮะสองครั้ง หนึ่ง สอง คราวนี้ผมเลือก Object ทางด้านซ้ายนะฮะ คลิกลูกศรที่คีย์บอร์ดสองครั้งเหมือนกันนะฮะ ทางด้านขวานะฮะ มาทางด้านนี้นะฮะ หนึ่ง สอง ส่วนทางด้านขวานะฮะ เราก็ต้อง move ลูกศรไปทางด้านซ้ายสองครั้งนะฮะ หนึ่ง สอง ตัวนี้ก็กดขึ้นบนฮะ หนึ่ง สอง Command Y ดูครับ โอเค เราก็จะได้นะฮะ ลายไทยแบบง่ายๆนะฮะ ต่อมาฮะ Copy ฮะ วงกลมที่อยู่ข้างในนะฮะ ชิ้นนี้นะฮะ บน กดชิปด้วยนะครับ สี่ชิ้นนะฮะ คำสั่ง Copy ครับ Command C หลังจากนั้นก็ คำสั่ง Command F นะครับ หรือ Paste in front นะฮะ Command F ครับ มันก็จะวางอยู่ที่ part ตัวใหม่ทับอยู่ที่เดิมนะฮะ จากนั้นนะฮะเราจับหมุน สี่สิบห้า องศานะฮะ ลูกศรดำมาที่มุมนะฮะ ตอนนี้เราเลือกสี่ชิ้นอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ ลูกศรดำพออยู่ใกล้มุมปุ๊บจะเป็น ไอคอนปรับองศานะฮะ กดชิปค้างเอาไว้ครับ คลิกลากนะฮะ โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวที่เรา copy มาใหม่ แล้วก็จับหมุน สี่สิบห้า องศานะฮะ เมื่อกี้จะขึ้นมาให้ดูให้เห็นนะตัวเลข เอาใหม่นะฮะ มาที่มุมก่อนนะครับ ผมคลิกเมาส์ค้างเอาไว้นะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้กดชิปนะฮะ ตอนนี้ อิสระนะฮะ หมุนตัวเลของศาก็จะบอกว่าตอนนี้องศาเท่าไหร่นะฮะ หลังจากนั้นผมกดชิปค้างเอาไว้ครับ แล้วก็จับหมุน เห็นไหมครับว่าจะขึ้น สี่สิบห้า องศา มาเรื่อยๆ ก็จะเป็น เก้าสิบ องศา ก็มุมเดิมนะฮะ กลับมาที่ สี่สิบห้า องศาครับ ปล่อยเมาส์ก่อน ค่อยปล่อยคีย์บอร์ดนะฮะ สี่ชิ้นนี้นะฮะ จับไปอยู่ข้างล่างครับ Object Align Send to Back ครับ โอเค เราก็จะได้ ลายไทยแบบง่ายๆนะฮะ โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ Pentool ในการวาดนะฮะ โอเคครับ ต่อมานะฮะ แล้วผมจะ Copy นะฮะ Clone ตัวนี้นะผม Copy ที่ Layer ใหม่นะฮะ Command C สร้าง Layer ใหม่นะ Layer ที่สองครับ ส่วนใน Layer ที่หนึ่งผมปิดตาไว้นะฮะ Command V ครับ ไซส์ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะฮะ ผมปรับให้เหลือ สิบ มิลนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้กว้าง สิบ มิลนะฮะ สูง สิบ มิล เรามาสร้าง อ่า pattern background นะฮะ กด อ่า ตอนนี้ผมเลือกตัวนี้อยู่นะฮะ เลือกทั้งหมดนะฮะ จับกรุ๊ปกันเลยก็ได้นะฮะ Command G ครับ อ๋อเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ Command Z นะฮะ เป็นชิ้นๆ ตอนนี้มี fill แล้วก็ stroke อยู่นะครับ ผมจะเอาแค่ stroke อย่างเดียวนะฮะ พอเวลาไปวางบนพื้นสีนะฮะ ผมไม่ต้องการสีขาวนะฮะ ผมต้องการแค่ stroke นะฮะ เส้น stroke เลือกทั้งหมดนะฮะ มาที่ Pathfinder นะครับ โอเคครับ เครื่องมือนะฮะ ทิมนะฮะ Command Y ดูนะฮะ ตอนนี้จะเป็นเส้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ เดี๋ยวทำให้ดูบนพื้น อ่า สีเทานี้นะฮะ เลือกทั้งหมดฮะ อ่า แล้วกดใช้ทิมนะฮะ สลับจาก fill เป็น stroke ครับ stroke ปรับได้นะฮะ ศูนย์จุดเจ็ด สีขาว ผมใส่ stroke เป็นสีดำ ขนาด สิบคูณสิบ มิลนะฮะ กด Enter ครับ ไป ยี่สิบ ครับ ไปทางด้านขวามือนะฮะ ลองกดดู Preview ครับ โอเค มาทางด้านขวา คำสั่ง Copy ครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดเบิ้ลได้โดยการคลิก Command D ฮะ เบิ้ลไปตัวที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบหกตัวนะ อ่า ทั้งหมด สิบหก ตัวนะตอนนี้ เลือกทั้งหมดครับ กด Enter Horizontal เป็น ศูนย์ นะครับ Vertical เป็น สิบ โอเคนะ อ่า ถ้าเป็น ซี เอส เวอร์ชันเก่า ถ้าไม่ลงมาข้างล่าง ให้ใส่ลบด้านหน้านะฮะ แต่ใน ซี ซี นี้ตัวนี้ลบไม่ต้องใส่นะ จะกลายเป็นเลข สิบ กด Preview นะฮะ Copy ครับ <coughs> ตำแหน่งขนาดความสูงลงมา สิบ สังเกตนะครับ ส่วนสูงตรงนี้ สิบ นะฮะ แล้วผมเมื่อกี้กดลงมา มูฟลงมา ก็ได้ สิบ นะฮะ เลือกแถวล่างนะฮะ กด Enter นะฮะ Horizontal เป็น สิบ นะฮะ Horizontal เป็น สิบ นะฮะ กดโอเคครับ ตัวนี้เราไม่ต้อง Copy นะฮะ เพราะเราจะย้ายตำแหน่ง จากใต้แถวแรกนะฮะ มาอยู่ตรงกลางของแถวแรกนะฮะ กดโอเคครับ โอเคครับ เลือกทั้งหมดนะฮะ คราวนี้จะ Copy สองแถวนี้นะฮะ Horizontal เป็นศูนย์ Vertical เป็น ยี่สิบ ครับ Copy นะฮะ อ่า คราวนี้ก็ double นะฮะ คลิก Command D ลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ครับ แล้วคราวนี้เราก็จะได้ pattern ลายไทยนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ fill ด้านหลังนะฮะ ตอนนี้เป็น stroke อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะแปลง stroke ให้เป็น fill นะฮะ Command Y ดูนะฮะ เลือกทั้งหมดฮะ Object Expand ฮะ คลิกทั้ง Fill ทั้ง Stroke ฮะ กดโอเค ตอนนี้ก็กลายเป็น Fill นะฮะ Command Y ดูนะฮะ ยังอยู่ที่เรายังเลือกอยู่ทั้งหมดนะฮะ Pathfinder ครับ จับรวมกันเลยนะฮะ คราวนี้รวมกันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วนะฮะ ปูพื้น background นะฮะ ตอนนี้ผมเป็น เอ สี่ นะฮะ จับหมุนนะฮะ เป็นแนวนอนครับ เลือกทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะขยายให้เต็ม เอ สี่ นะฮะ ให้ล้นไปเลยนะฮะ Scale to ก็ได้นะครับ ขึ้นมาลองดูก่อนนะครับ โอเคครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ กดโอเคครับ กลับมาที่ลูกศรดำนะฮะ คลิกแล้วก็ลอง move นะฮะ โอเคครับ มาที่ Layer นะฮะ Layer Background สร้าง New Layer ขึ้นมาใหม่นะฮะ เป็น Layer ที่สามอยู่ด้านล่างนะฮะ ใส่ชื่อเป็น บี จี ก็ได้ ปุ่ม Background นะฮะ โอเค ผมเลือกใช้สีดำนะฮะในส่วนตรงนี้สลับเป็นจากดำเป็นขาวนะฮะ Copy สี่เหลี่ยมที่ background มานะฮะ Control Command C ครับ ล็อก layer ไว้นะฮะ เปิดที่ layer ที่สองครับ Command F หรือ Control F คลิกสองชิ้นนี้รวมด้วยกันนะฮะ คลิก Object ทั้งสองชิ้นนะฮะ Object Clipping Mask Make ครับ โอเค เราก็จะได้ background เนี่ยฮะ ในส่วนตรงนี้เราสามารถลดค่าสีได้นะฮะ ไปที่ opacity นะฮะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักยี่สิบนะฮะก็จะได้ background ลายไทยง่ายๆนะฮะ นอกจาก clipping mask แบบเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวผมจะลองอีกแบบหนึ่งนะฮะ คลายก่อนนะฮะ Object Clipping Mask Release ครับ อ่าสังเกตเมื่อกี้ กี้ fill อยู่นะตอนนี้มันกลายเป็นเส้นรอบแล้วนะฮะ เส้นจะอยู่รอบข้างนอกนี่นะฮะ คลิกเส้นนะฮะ เมื่อกี้เป็นสีดำที่เรา copy มาวางไว้นะฮะที่อยู่ด้านหน้า ใส่สีดำลงไปนะฮะ คราวนี้ผมเปลี่ยนเป็น Gradient คลิกเครื่องมือ Gradient ครับ เปลี่ยนจาก Linear เป็น Gradient ครับ โอเค คลิกที่ชิ้นงาน ชิ้น Gradient นี่นะฮะ กดชิปเลือก ลายไทยนะฮะ มาที่ อ่านี่ฮะ Transparency นะฮะ Windows Transparency นะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะ คลิกมาจะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะ เห็นนะฮะ Make Mark คลิกเลยนะฮะ อ่าเนี่ยฮะ ก็จะการก็จะเป็นการ Mark เหมือนกันนะฮะ Mark โดยใช้ Gradient นะฮะ ตรงนี้เราก็สามารถลดค่า opacity ได้นะฮะ คลิกที่ชิ้นงาน ที่ Transparency Panel นะฮะ ลดจากตรงนี้ สักสิบ ระยะ Gradient เราสามารถแก้ไขจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ คลิกที่ชิ้นงานครับ เห็นนะฮะว่าจะมี ฝั่งขาวแล้วก็ฝั่งที่เรา สร้าง gradient เมื่อกี้นะฮะ ดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะ จากตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ ถัง gradient ฮะ gradient panel นะฮะ คลิก gradient panel อาจจะมีทั้งสีฮะ สีดำกับสีขาวนะฮะเดี๋ยวลองเลื่อนสีดำดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ว่า ในส่วนของ mark นี่จะขยับตามสีดำที่เปลี่ยนตำแหน่งนะฮะ หรือจะปรับไอ้ตรงนี้ฮะ location ก็ได้ครับ หลังจากการปรับเสร็จฮะ อย่าลืมว่าตอนนี้เราอยู่ใน โหมดที่เราแก้ gradient อยู่ ให้กลับไปที่ Transparency Panel ฮะ คลิก Transparency Panel แล้วคลิกตัวชิ้นงานทางด้าน ซ้ายมือฮะ สีขาวกล่องนี้นะฮะ คลิกนะฮะ โอเค คลิกพื้นที่ว่างนะฮะ ก็จะได้ background ลายไทยครับ สี background สามารถเปลี่ยนได้นะครับ จากสีดำใช้ เทาอ่อน ให้เหมาะสมกับ งานอตอนนี้ก็ ไว้อาลัยกันนะครับ โทนสี ที่ไม่สดใสนะครับ ลองเลือกใช้ดูนะครับ อย่าลืมเซฟงานฮะ แปลงเป็น JPEG Maximum สร้างเป็น background ของ Facebook หรือในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ตอน เซฟเป็น JPEG สังเกตนะฮะว่ามันจะ แลบขาวนะฮะผมซูมให้ดูนะ หน้าจออาจจะหลอกตานะครับ เพราะ cancel นะฮะ อ่าเนี่ยฮะ เราอาจจะ โอ้ละออกมาข้างนอกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ตรง background นะฮะ โอเคครับ ก็เราก็จะได้ background ง่ายๆนะฮะอย่าลืมเซฟไว้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ